ดวงความรักของคนมีคู่นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะ ความรักของคนมีคู่เป็นไง ออกมาดีแน่นอนเลยชวนอังคารช่วงนี้โชคดีนะเห็นไหม <laughs> มีคู่กันก็รักกันดี คือคนอังคารน่าอิจฉามาก อืม ถ้าหากว่าใครเพิ่งเจอคู่หรือเพิ่งเริ่มต้นความรักอะไรใหม่ๆ ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆเลยอ่ะ อืม ที่จะใช้เวลาด้วยกันนะคะ ความรักสุขสมหวังดี เป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ขออย่างเดียวค่ะ อย่าไปกดขี่ข่มเหงเขานะ ไปจู้จี้หรือแบบ กลับกี่โมง ทำอะไร ทำไมไม่โทรมา ไม่ต้อง ไม่ต้อง ถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนน้ำเสียง การพูดจา แม้กับเมื่อคืนกลับมากี่โมงอ่ะ คิดถึงนะเนี่ย คือแค่ คือเรา เราจู้จี้ได้นะ เรากรอบเขาได้ แต่เราต้องมีทักษะในการเข้าหาเขาด้วย เรารู้สึกยังไงให้ทำ อยากให้เขารู้สึกยังไงให้ทำอย่างนั้น อย่างเช่น เราห่วงนะ แต่ห่วงแบบขี้เล่นน่ะ ลองทำดูนะคะ เนี่ย แล้วเขาจะรู้สึก in love เขาจะรู้สึกแบบ เขาจะเกรงใจคุณ เขาจะให้เกียรติคุณนะ เขาจะรู้สึกเขายังไม่อยากจะนอกลู่นอกทาง แต่เราต้องปรับตัวนะ ใช้เทคนิคในการเข้าหาคนอย่างมีศิลปะนะคะ เพราะว่ายังรักกันดี ยังเป็นคู่ที่ทำให้สดชื่นแจ่มใสซึ่งกันและกัน